เผยอาการล่าสุด ครอบครัวใหม่สุคนธวาติดโควิดยกบ้าน เรียกได้ว่าทำเอาชาวเน็ตและเหล่าบรรดาแฟนคลับต่างเข้ามาแสดงความห่วงใยและส่งกำลังใจกันอย่างล้นหลามให้กับครอบครัวของใหม่สุคนธวาและสามี ดีเจต้นสรพงษ์จิตสุนทรพร้อมทายาทที่น่ารักสองคน น้องชินะและน้องชีตา และก่อนหน้านี้ดีเจต้นติดโควิด สิบเก้า ล่าสุดสาวใหม่โพสต์เฟซบุ๊กแจ้งข่าวตนและลูกๆทั้งสองคนติดโควิด สิบเก้า โดยดีเจต้นเป็นฝ่ายโพสต์ใน เฟซบุ๊ก ภรรยาบอกว่า เสียงร้องของเด็กน้อยสองคน ผู้เป็นเหมือนแก้วตาดวงใจของครอบครัว คนหนึ่งสองขวบ คนหนึ่งสองเดือน วันนี้เป็นอีกวันที่อยากบันทึกเอาไว้ ในความทรงจำเมื่อวานตอนเย็นหลังจากที่ผมเป็นโควิดได้สามวัน ภรรยาผมที่คอยดูแลทุกคนในบ้านป่วยและติดโควิดเช่นกัน เมื่อภรรยาผมส่งไลน์มาบอกว่าเธอติดนะ ผมเปิดประตูออกจากห้องนอนผมทันทีประสานทุกอย่าง และหอบลูกเมียมารักษาตัวช่วงสองทุ่มเศษๆของวันที่ ยี่สิบหก แสงจากไฟฉุกเฉินจากรถพยาบาลผมที่นั่งอยู่ด้านใน มองออกมานอกหน้าต่างและแอบมองลูกๆ ที่อุ้มมาอยู่บนตักชินะหลับบนตักผม ชีต้านอนลืมตามองหน้าแม่ในอ้อมอกทำผมน้ำตาไหลเหมือนกัน มาถึงโรงพยาบาลเข้าพัก คุยกับคุณหมอและพยาบาล เป็นคืนที่เต็มไปด้วยความวิตกและกังวลมากมาย เพราะตัวผมเองเพิ่งจะตกใจจากการที่คุณแม่ผมติดและก็มาผมและก็กลายเป็นเกือบทุกคนในบ้าน เหลือไว้ไม่กี่คนที่ปลอดภัย เวลาผ่านคืนที่ยากลำบากไปอย่างช้าๆมาถึงทุกวันนี้ ทุกอย่างเริ่มปรับตัวได้ ผมถ่ายรูปนี้เก็บไว้เป็นภาพที่ภรรยาผมไม่มีเมคอัพสวยๆ ไม่มีเสื้อผ้างดงาม แต่รูปนี้สวยเหลือเกิน ผมเลือกคนไม่ผิด ที่ผมจะแลกชีวิตเพื่อเขา เพราะเขาเองก็แลกทุกอย่างเพื่อเราเหมือนกัน ผมเลือกที่ผมจะมาที่โรงพยาบาลด้วยเพื่อช่วยเธอแบ่งเบา ให้เธอหายเหนื่อย ผมอยากเก็บเรื่องนี้ในบันทึกของครอบครัวเล็กๆของเราเอาไว้ ชินะชิต้าจำไว้นะลูก พ่อภูมิใจในตัวแม่ของหนูมาก และพ่อจะทำให้พวกเราทุกคนมีความสุขที่สุด พ่อสัญญาจากพ่อ ยี่สิบเจ็ด สิบเอ็ด สองห้าหกห้า บันทึกจากห้องผู้ป่วยโควิด ฝากกดไลค์กดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดข่าวใหม่ๆด้วยนะคะ